Monster Paradise ตอนที่ แปดสิบสาม ไม่สามารถซื้ออะไรได้ หลังจากมื้อเย็น หลินฮวงได้เข้าพักที่โรงแรมในเมืองไร้กังวล เขาเดินไปในห้องและนั่งอยู่ตรงห้องนั่งเล่น จากนั้นเขาก็ให้เสี่ยวเฮยจัดเรียงการ์ดเขา ท่านได้รับการ์ดใหม่ทั้งสิ้น เก้า ใบ การ์ด monster คูณ ห้า ชาโคสุดยอด อินทรีอเล็กซานเดียนหายาก หมาป่าวิลิเดียนหายาก ลิงปีศาจตาเดียว วิญญาณร้าย การ์ดทักษะ ดาบสายฟ้า หายาก ท่าเท้าเมคา หายาก การ์ดคุณสมบัติใหม่ การ์ดเลื่อนขั้นคูณหนึ่ง การ์ดสิ่งของสมบัติโบราณคูณหนึ่ง หลินฮวงพอใจเมื่อได้ยินพวกมัน การ์ดสองใบที่เขาได้รับจากภารกิจคือการ์ดเลื่อนขั้น และการ์ดสมบัติโบราณ เขาได้รับพวกมันทั้งคู่เมื่อก้าวมาในเมืองไร้กังวล อย่างไรก็ตาม มันกลับมีการแจ้งเตือนจากเสี่ยวเฮยเพิ่มที่หลัง ท่านได้ใช้การ์ดทั้งสิ้นหกใบ การ์ดที่ท่านใช้ การ์ดแปลงร่างชั่วคราว คูณห้า การ์ดรักษา คูณสอง การ์ดคูณสอง คูณสาม การ์ดภารกิจ คูณสาม ฉันได้ใช้การ์ดแปลงร่างจนหมดเลย หลินฮวงถาม เขาตะลึงเมื่อได้ยินการประกาศ และพึมพำพร้อมกับคำนวณ ฉันใช้มันเพื่อฆ่าปีศาจหกแขนในชุดม่วง หนึ่งสำหรับลงไปใต้ดิน หนึ่งเพื่อฆ่าหลี่เอี้ยนซิง หนึ่งเพื่อออกจากถ้ำ และใบสุดท้ายฉันใช้เพื่อแปลงเป็นอินทรีอเล็กซานเดียน ฉันใช้พวกมันหมดจริงๆ เขาอุทานออกมา การรักษาสองใบใช้กับเล้งเยี่ยซิน การ์ดคูณสอง สามใบ ทำให้ฉันได้รับการ์ดรางวัลสังหารข้ามขั้น ยี่สิบ ใบ หลินฮวงขมวดคิ้วและถาม เสี่ยวเฮย ช่วยคำนวณการ์ดทั้งหมดที่ฉันมี ท่านมีการ์ดที่ไม่ใช่การ์ด monster ทั้งหมด สิบเจ็ด ใบ การ์ดเลื่อนขั้นคูณสี่ การ์ดภารกิจคูณหนึ่ง การ์ดสมบัติคูณหนึ่ง การ์ดกักเก็บพลังชีวิตคูณสอง การ์ดสิ่งของคูณสอง การ์ดไร้ขีดจำกัดคูณหนึ่ง การ์ดไร้ที่ติคูณสอง การ์ดรักษาคูณหนึ่ง ด้วยการ์ดเลื่อนขั้นสี่ใบ นั่นหมายความว่าฉันสามารถอัปเกรดไปและไทยแลนด์ได้ ตั้งแต่ต้นที่เขาได้รับ monster ทั้งสองตัวนี้ เขามักจะสงสัยว่าเขาควรใช้การ์ดเลื่อนขั้นกับพวกมันดีไหม ตอนนี้เขาไม่คิดอีกต่อไป และอัปเกรดพวกมันทั้งคู่ เสี่ยวเฮย หากฉันอัปเกรดทั้งไปและ monster ทรายเป็นระดับสุดยอด นั่นจะไม่ส่งผลกับฉันใช่ไหม หลินฮวงถามเสี่ยวเฮยก่อนที่จะใช้การ์ด ไม่ แต่การอัปเกรดจะหมายถึงการกลายร่าง พวกมันจะวิวัฒนาการไปสู่อีกสายพันธุ์หนึ่ง และในระหว่างการวิวัฒนาการ พวกมันจะต้องใช้พลังชีวิตจำนวนมหาศาล ข้าไม่แนะนำให้ท่านทำมันในเมือง หรือบริเวณใกล้ๆ คลื่นที่ผิดปกติของพลังชีวิตจะดึงดูดความสนใจของระดับหลุดพ้น เช่นเดียวกับสำนักตรวจสอบของรัฐบาลกลาง นอกจากนี้ ข้าไม่แนะนำให้ท่านทำมันในเขตป่าที่มี monster ระดับหลุดพ้นเช่นกัน เสี่ยวเฮยอธิบาย เอาละ งั้น หลินฮวงพับเก็บแผนไว้ก่อน เขาโชคดีที่เขาออกจากป่าลืมเลือนแบบมีชีวิต แต่เขาไม่คิดจะกลับไปที่นั่นอีกเพียงเพื่ออัปเกรด monster เขา ฉันจะต้องรอครั้งหน้าที่ฉันจะเข้าไปในเขตป่า เนื่องจากฉันสามารถทำมันได้ตลอดเวลา เขาคิด จากนั้นเขาก็พูดต่อ จากการ์ดอุปกรณ์สี่ใบ สามใบควรจะได้รับสิ่งของบางอย่าง และการ์ดสุ่มของระดับสมบัติโบราณที่ฉันได้รับจากภารกิจ เปิดใช้พวกมันทั้งหมดเลย การ์ดอุปกรณ์สี่ใบที่มีเครื่องหมายคำถามอยู่ด้านหน้าปรากฏขึ้นบนมือเขา สามใบมีสีขาวบริสุทธิ์ ขณะที่อีกหนึ่งใบมีสีเงิน เปิดใช้งานการ์ดสิ่งของคูณสี่ ยินดีด้วยท่านได้รับเกราะระดับทองแดงคูณหนึ่ง ดาบระดับทองแดงคูณหนึ่ง กระติกน้ำระดับทองแดงคูณหนึ่ง ยินดีด้วยท่านได้รับสมบัติประเภทตรวจสอบ เนตรมังกร โจรสลัด สมบัติประเภทตรวจสอบ หลินฮวงไร้คำพูด แม้ว่าสมบัติดังกล่าวจะมีประโยชน์มาก มันก็ต้องใช้เงินจำนวนมาก การใช้ครั้งเดียวจะต้องใช้คริสตัลชีวิตที่มีค่าเท่ากับร้อยปี สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือดาบระดับสมบัติ ไม่เพียงแต่เขาจะไม่ต้องใช้พลังชีวิตเพื่อใช้มัน ความคมของดาบจะไม่มีวันเสื่อมสภาพ จากนั้นเขาก็แตะการ์ดเพื่ออ่านคำอธิบาย การ์ดสิ่งของสมบัติโบราณ ระดับ สมบัติสี่ดาว ชื่อ เนตรมังกร โจรสลัด ประเภทสมบัติ ตรวจสอบ คำอธิบาย นี่คือสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าโจรสลัด ที่สามารถระบุ และตรวจจับทุกสิ่งที่อยู่ภายใต้รัศมี หนึ่งพัน กิโลเมตร ข้อจำกัดการใช้งาน สูงสุด สาม ครั้งต่อวัน ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสมบัติที่ถูกจำกัด ฉันสามารถใช้มันได้เพียง สาม ครั้งต่อวัน หลินฮวงเลิกคิ้ว อุปกรณ์อื่นๆทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นแหวนหลังจากที่พวกมันเปิดใช้งาน แต่สมบัตินี้ยังคงเป็นการ์ด เพื่อเปิดใช้งานสมบัติ เขาจะต้องมีระดับทองเป็นอย่างน้อย เพื่อให้เขามีพลังชีวิตที่เพียงพอ หลินฮวงอยู่ห่างไกลจากระดับนั้นมาก ดังนั้นเขาจึงเก็บมันไว้ในรูปแบบการ์ด หลังจากที่เก็บอุปกรณ์ใหม่ เขาก็มองไปยังการ์ดทักษะสองใบที่เขาได้รับจากการฆ่าหลี่เอี้ยนซิง การ์ดทักษะ ชื่อทักษะ ดาบสายฟ้า ความหายาก หายาก ประเภทของทักษะ ดาบ ระดับทักษะ ระดับทอง สถานะ ใช้งานได้ คำอธิบาย ทักษะนี้ต้องการความเร็ว และพลังเพื่อให้มีประสิทธิภาพ หมายเหตุ ทักษะนี้ต้องใช้พลังชีวิต หมายเหตุการ์ด พอใช้ได้ การ์ดทักษะ ชื่อทักษะ ท่าเท้าเมคา ความหายาก หายาก ประเภทของทักษะ การเคลื่อนไหวร่างกาย ระดับทักษะ ระดับทอง สถานะ ใช้งานได้ คำอธิบาย ทักษะนี้เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายระยะสั้น หมายเหตุ ทักษะนี้เป็นทักษะการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนใคร ไม่มีข้อจำกัดด้านระดับ ผลของมันจะขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ใช้ หมายเหตุการ์ดพอใช้ได้ ไม่เลวเลย เขาคิดเขาพอใจกับทักษะทั้งสองที่เขาได้รับ เขาฝึกดาบสายฟ้ามาหลายวันก่อนหน้า และเพียงได้ชิ้นส่วนการ์ดมาไม่กี่ชิ้น เขาไม่คิดว่าเขาจะได้รับการ์ดจากการฆ่าหลี่เอี้ยนซิง สำหรับท่าเท้าเมคา เขาได้เห็นมันในการต่อสู้ของหลี่เอี้ยนซิง มันเป็นทักษะการเคลื่อนย้ายที่น่าทึ่งมาก เปิดใช้งานการ์ดทั้งคู่ เขากล่าว การเปิดใช้งานเสร็จสิ้น การ์ดทักษะสองใบในมือหลินฮวงหายไป จากนั้นเขาก็มองไปยังการ์ดของเขา และเห็นทักษะสองอันที่เพิ่มเข้ามาในรายชื่อทักษะ การ์ดกักเก็บพลังชีวิตและการ์ดไร้ขีดจำกัด คืออะไร หลินฮวงถาม เขามีการ์ดสองใบเมื่อเขาทำการสังหารข้ามขั้นในป่าลืมเลือน มันคือหนึ่งในยี่สิบการ์ดรางวัลที่เขาได้รับ แต่เขาไม่มีเวลาที่จะมองพวกมัน เขามองไปที่คำอธิบายของการ์ดกักเก็บพลังชีวิต และตะลึงหลังจากอ่านมา การ์ดกักเก็บพลังชีวิต หลังจากเปิดใช้งานแล้ว มันจะสามารถโคลนกงล้อชีวิตของผู้ใช้ และเก็บพลังชีวิตได้เท่ากับกงล้อชีวิตดั้งเดิมของผู้ใช้ หมายเหตุ การ์ดนี้สามารถใช้เพิ่มความจุของพลังชีวิตได้เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะโคลนคุณสมบัติอื่นๆของกงล้อชีวิตได้ แม้ว่าหมายเหตุจะน่าผิดหวัง หลินฮวงก็คิดว่าการ์ดนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมื่อมันถูกเปิดใช้งาน เขาจะมีกงล้อชีวิตพิเศษเพิ่ม ยิ่งไปกว่านั้น เขายังมีการ์ดกักเก็บพลังชีวิตถึงสองใบ กงล้อชีวิตระดับเหล็กขั้นสาม แต่ละอันจะมีพลังชีวิต หนึ่งพันแปดสิบ ช่อง หากฉันใช้การ์ดสองใบ ฉันก็จะมีกงล้อชีวิตเพื่อเก็บพลังชีวิตสามอันในร่างฉัน ซึ่งเทียบได้กับพลังชีวิต สามพันสองร้อยสี่สิบ ช่อง หลินฮวงราวกับตัวลอยได้ เมื่ออ่านคุณสมบัติของการ์ด และสั่งเสี่ยวเฮยในทันที เสี่ยวเฮย เปิดใช้งานการ์ดกักเก็บพลังชีวิตทั้งสองใบเลย การ์ดกักเก็บพลังชีวิตคูณสอง เปิดใช้งานแล้ว การ์ดทั้งสองเริ่มเรืองแสง และก็ปกคลุมร่างเขา เขาตรวจสอบร่างกายเขา หลังจากนั้นมันก็มีกงล้อชีวิตเพิ่มเข้ามาอีกสองอันจริงๆ อย่างไรก็ตาม ช่องทั้งหมดล้วนว่างเปล่า ไม่เหมือนกับกงล้อชีวิตดั้งเดิมเขา พลังชีวิตมีเพียงวงกลมแรกเท่านั้น จากนั้นเขาก็มองไปที่การ์ดไร้ขีดจำกัด แล้วการ์ดนี้ล่ะ การ์ดไร้ขีดจำกัด หลังจากที่ใช้ ท่านจะสามารถอัปเกรดสิ่งหนึ่งตามที่ท่านเลือกได้อย่างไม่จำกัด หมายเหตุ มันจะหายไปหลังจากใช้ การอัปเกรดแบบไร้ข้อจำกัด สิ่งแรกที่หลินฮวงคิดเมื่อเห็นคุณสมบัติการ์ดก็คือเสี่ยวเฮย เสี่ยวเฮย การ์ดนี้มีผลกับแกไหม ใช่ เสี่ยวเฮยตอบกลับ เยี่ยมมาก งั้นฉันจะใช้การ์ดกับแก ซึ่งหมายความว่าฉันจะอัปเกรดการใช้งานของแก โดยไม่มีขีดจำกัด หลินฮวงกล่าวและยิ้มให้กับความคิด ท่านแน่ใจเกี่ยวกับเป้าหมายหรือไม่ผู้ใช้ ยืนยัน การ์ดไร้ขีดจำกัดถูกใช้งาน ท่านได้รับการอัปเกรดแล้ว เปิดใช้งานคุณสมบัติใหม่ ร้านชิ้นส่วนการ์ด การ์ดสุ่มรางวัล การ์ดที่เลือกจะเพิ่มจาก สิบสอง เป็น สิบแปด ชิ้น ร้านชิ้นส่วนการ์ด ดวงตาของหลินฮวงสว่างขึ้น เขากำลังคิดที่จะแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนการ์ดที่ไม่ใช้ของเขาเพื่อบางสิ่งที่มีประโยชน์กว่า ท่านมีเพียงชิ้นส่วนการ์ดระดับเหล็กและทองแดง ท่านไม่อาจค้นหาการ์ดระดับสูงกว่านั้นได้ ดี ให้ฉันดูชิ้นส่วนการ์ดระดับเหล็กและทองแดง หลินฮวงพยักหน้า การ์ดมากมายปรากฏขึ้น หลังจากเขามองผ่าน เขาก็รู้สึกถูกโกงโดยเสี่ยวเฮย ฉันต้องใช้ชิ้นส่วนการ์ดสองอันเพื่อแลกชิ้นส่วนการ์ดหนึ่งอันในระดับเดียวกัน มอนสเตอร์ระดับเหล็กปกติหนึ่งตัวจะใช้เพียงสามสิบชิ้นเพื่อผสม แต่นี่ฉันต้องใช้ชิ้นส่วนการ์ดถึงหกสิบชิ้น เนื่องจากชิ้นส่วนการ์ดเหล่านั้นคือมอนสเตอร์ที่ท่านไม่ต้องการ ราคาของมันจึงลดลง จากนั้นเขาก็มองไปที่การ์ดมอนสเตอร์ระดับหายาก ทุกตัวจะต้องใช้ชิ้นส่วนการ์ดอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ชิ้น และมีหลายตัวที่ต้องใช้ถึงหนึ่งล้านชิ้น มันดูเหมือนว่าฉันยังคงเป็นเด็กหนุ่มที่ยากจนอยู่ดี หลินฮวงส่ายหัว การ์ดมอนสเตอร์ปกติจะไม่ช่วยเขามากนัก แต่การ์ดมอนสเตอร์ระดับหายากจะต้องใช้ชิ้นส่วนการ์ดปริมาณที่มหาศาล มันเทียบไม่ได้กับชิ้นส่วนการ์ดที่เขามี Monster Paradise ตอนที่ แปดสิบสี่ เงินเก็บที่มากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน เมืองไร้กังวลสดชื่นด้วยกลิ่นดินหลังจากที่ฝนตกปรอยๆลงมา มันเกือบจะแปดโมงเช้า และดวงอาทิตย์กำลังค่อยๆหายไปในยามเช้า เมืองกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลในยามค่ำคืน อย่างไรก็ตาม หลินฮวงกลับเกียจคร้าน เพราะเขาไม่อาจจองตั๋วยานบินคริสตัลปีศาจในคืนก่อนหน้านี้ และต้องรอเที่ยวบินต่อไป ซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์หน้า เขาโทรหาหลินซิน และไม่แปลกใจ เธอรับสายโทรศัพท์ขึ้นก่อนที่โทรศัพท์เธอจะเริ่มสั่นเสียอีก ภาพวิดีโอถูกฉายตรงหน้าเขา พี่คะ มันสำเร็จใช่ไหม หลินซินมองไปที่หลินฮวงด้วยความตื่นเต้น ใช่ ตอนนี้พี่เป็นนักล่าระดับเหล็กแล้ว หลินฮวงพยักหน้าด้วยความตื่นเต้นเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่พี่ไป หนูได้เรียกดูข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจหกแขนบนเครือข่าย และดูเหมือนว่ามันจะทรงพลังมาก พี่กลับทรงพลังมากยิ่งกว่าปีศาจตนนั้น เธอตะโกน หลินซินมักคิดว่าพี่ชายของเธออยู่ยงคงกระพัน และนี่ทำให้เธอเชื่อเข้าไปอีกว่าสิ่งที่เธอคิดนั้นถูกต้อง แน่นอน หลินฮวงยิ้ม พี่ พี่จะกลับมาตอนไหนคะ หลินซินถาม จริงๆมันควรจะเป็นยานที่ออกเดินทางไปยังเมืองปาฉีวันนี้ แต่พี่เพิ่งจะตัดสินใจหลังจากการจัดแยกอุปกรณ์ของพี่เมื่อวานนี้ และไม่สามารถหาตั๋วได้ พี่จึงต้องกลับในสัปดาห์หน้าแทน หลินฮวงอธิบาย อย่างไรก็ตาม พี่มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจัดการให้เสร็จ เมื่อพี่ไปถึงเมืองปาฉี ดังนั้นมันจะใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง วัน พี่จะจัดการมันให้เรียบร้อย ที่เมืองไร้กังวลซะเลย เนื่องจากพี่อยู่ที่นี่แล้ว เขาเล่าต่อ โอ้ หลินซินร้อง น้ำเสียงฟังดูผิดหวัง เมืองไร้กังวลเป็นสวรรค์ของอาหาร พี่จะเอาอาหารที่ดีที่สุดกลับไปฝากน้องนะ น้องอยากกินอะไรล่ะ หลินฮวงยิ้มและถาม หนูอยากกินทุกอย่างเลย หลินซินกล่าวอย่างสนุกสนาน เอาละ พี่จะเอาไปฝากอย่างละจาน หลินฮวงพยักหน้า ไม่ หนูต้องการอย่างละสองเลย หลินซินกล่าว น้องจะกินอาหารเย็นเยอะเกินไปหรือเปล่า เจ้าตัวตะกละน้อย หลินฮวงยกคิ้วขึ้น แน่นอน เราจะกินข้าวด้วยกัน หนูอยากให้พี่กลับมากินข้าวกับหนู เสียงของหลินซินยังคงขี้เล่น เอาละ พี่จะเอากลับไปอย่างละสองจาน หลินฮวงส่ายหัว พี่จะอยู่กับหนูนานกว่าเดิมได้ไหม ถ้าพี่ไม่กลับมาแล้ว หลินซินถามหลังจากลังเลอยู่เล็กน้อย มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทำไมล่ะ หลินฮวงตอบและสงสัยจากคำร้องขอของเธอ สัปดาห์หน้าเป็นช่วงฤดูร้อน หนูจะเบื่อมากๆถ้าไม่มีพี่อยู่บ้านด้วย หลินซินอธิบายพลางกรอกตาของเธอ และทำปากยื่นแสดงความเบื่อหน่ายเมื่อคิดถึงมัน มีสี่ฤดูในเขตเจ็ด ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กในโรงเรียนหรือผู้ใหญ่ที่ทำงาน จะมีวันหยุดยาวอยู่สี่ครั้งในทุกปี ช่วงฤดูฝนซึ่งปกติแล้วจะมีวันหยุดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้มีฝนตกในทุกพื้นที่ และวันหยุดก็ไม่สามารถใช้ได้กับบางพื้นที่เช่นกัน ช่วงฤดูร้อนคล้ายกับประสบการณ์บนโลก มันเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของปี ช่วงพักนี้ปกติจะประมาณหนึ่งเดือนหรือเดือนครึ่ง และถ้ามันร้อนเกินไป วันหยุดสามารถยาวขึ้นจนถึงสองเดือน วันหยุดฤดูใบไม้ร่วงจะเป็นวันสถาปนารัฐบาลกลาง วันหยุดจะมีสิบวัน สุดท้ายคือฤดูหนาว ซึ่งคล้ายกับบนโลก วันหยุดที่หนาวที่สุดนี้จะกินเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน บางพื้นที่ที่เย็นกว่าจะได้รับวันหยุดที่ยาวนานกว่าสองเดือน หลินฮวงตกใจเมื่อได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันหยุดสี่ฤดูในโลกนี้ สิ่งแรกที่คิดออกคือ เรามีวันหยุดพักผ่อนในโลกนี้ห้าเดือน คนเหล่านี้ได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาก็พบว่าคนธรรมดามันไม่ใช่วันหยุดจริงๆ สำหรับผู้ที่ทำงานในช่วงหน้าร้อนและฤดูหนาวมันเป็นเหมือนกับการทำงานจากบ้าน อืม พี่เกือบจะลืมช่วงพักฤดูร้อนไปเลย หลินฮวงเกาหัว มันน่าเบื่อที่จะอยู่บ้านเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน ทำไมน้องถึงไม่เลือกที่ที่อยากจะไป และเราก็เดินทางไปที่นั่นกัน วันหยุดพักผ่อนใช่ไหม ให้ตายเถอะ หลินซินกรีดร้อง เธอยังไม่เคยไปจากเมืองวูหลินเลย ตั้งแต่เธอเกิดมา เธอรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อหลินฮวงเสนอวันหยุดพักผ่อน น้องเลือกจุดหมายมาภายในไม่กี่วันหลังจากที่พี่กลับไป พี่จะพักผ่อนสองหรือสามวัน แล้วเราออกเดินทางกัน หลินฮวงบอกเธอ เขารู้สึกโล่งใจเมื่อเขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอออกจากอารมณ์เบื่อหน่ายของเธอ ตกลง หลินซินพยักหน้าอย่างถี่ยิบ หลังจากที่เขาวางสายโทรศัพท์ เขาก็ลงไปกินอาหารเช้าที่ชั้นล่าง จากนั้นเขาก็ไปแผนกต้อนรับ และจองห้องพักของเขาอีกหนึ่งสัปดาห์ และออกไปสมาคมนักล่า มีแผนกของสมาคมนักล่าอยู่ตรงกลางของแต่ละเมือง หลินฮวงวางแผนที่จะขายซากมอนเตอร์ที่ตายแล้ว เพื่อให้ได้เครดิตเมื่อเขากลับไปยังเมืองปาฉี แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถออกไปได้ เขาจึงคิดว่าเขาจะทำมันที่นี่แทน เพราะมันเหมือนกัน ในความเป็นจริง ราคาของซากมอนเตอร์ที่ตายแล้วได้ถูกกำหนดไว้อยู่แล้ว ดังนั้นมันไม่สำคัญว่าเขาจะไปขายที่เมืองไหน สมาคมนักล่าจะก่อตั้งขึ้นในใจกลางของแต่ละเมือง มันอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมที่หลินฮวงพัก มันใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นที่จะไปถึงที่นั่น เป็นเวลาแปดโมงครึ่งในตอนเช้าที่เขาไปถึงที่นั่น หลินฮวงเดินตามฝูงชนไปที่ห้องโถงใหญ่ และเดินไปที่แผนกต้อนรับที่ด้านซ้ายของทางเข้า มีหลายคนต่อคิวอยู่ที่เคาน์เตอร์ และหลังจากที่รอสักพัก ในที่สุดก็ถึงคิวเขา สวัสดี ผมอยากจะรู้ว่าจะขายซากมอนสเตอร์ที่ตายแล้วได้ที่ไหน เขาถาม มันอยู่ที่คลังสินค้าซากมอนสเตอร์หลังห้องโถง ฉันจะให้คนพาคุณไปที่นั่นค่ะ พนักงานต้อนรับในชุดสีแดงโทรไปหาใครสักคน และวางสายทันทีหลังจากการพูดคุยเพียงสั้นๆ เดี๋ยวจะมีคนมาพาคุณไปนะคะ โปรดรอสักครู่ เธอบอกกับเขา หนึ่งหรือสองนาทีต่อมา ชายหนุ่มที่ดูบึกบึนก็เดินเข้ามาหาหลินฮวง เมื่อเห็นเขายืนอยู่ข้างๆพนักงานต้อนรับ คุณคือแขกที่ต้องการขายซากมอนสเตอร์ที่ตายแล้วใช่ไหมครับ ใช่ผมเอง หลินฮวงพยักหน้า มีกี่ตัวครับ ผมคิดว่ามีประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัว ผมไม่ได้นับมัน จริงๆหลินฮวงไม่มีความคิดเกี่ยวกับจำนวนเงินที่แน่นอน ขณะที่เขาเก็บรวบรวมซากศพได้จำนวนมาก เพราะเขาติดตามหลี่เอี้ยนซิง ไปและชาโคก็ได้ฆ่ามอนสเตอร์ไปจำนวนมากเช่นกัน แต่ทว่าช่องเก็บของของเขามันเต็มเสียก่อน เขาจึงไม่สามารถนำซากมอนสเตอร์พวกนั้นกลับมาได้อีก งั้นก็โปรดตามผมมา ชายหนุ่มพูดและนำหลินฮวงไปที่ด้านหลังของห้องโถง มันเป็นสนามหลังบ้านขนาดใหญ่ ชายหนุ่มพาหลินฮวงข้ามสนามหลังบ้านไปจนสุดทาง มีบ้านหลังใหญ่ที่ดูเหมือนคลังสินค้า ชายหนุ่มหยุดอยู่ที่ทางเข้าคลังสินค้า และหันกลับไปหาหลินฮวง และบอกกับหลินฮวงว่า คุณสามารถนำซากมอนสเตอร์ทั้งหมดออกมาไว้ที่นี่ได้ ชายหนุ่มเดินเข้าไปในคลังสินค้า หลินฮวงหยิบเอาซากมอนสเตอร์ทั้งหมดออกมาจากช่องเก็บของในแหวนของเขา และในไม่ช้า ซากนั้นก็ถูกซ้อนขึ้นไปในกองเล็กๆ ที่ทางเข้าคลังสินค้า ครู่ต่อมามีชายชราตัวเล็กคนหนึ่ง เดินออกมาอย่างช้าๆ ชายหนุ่มเดินไปอยู่ข้างหลังเขาโดยไม่พูดอะไรสักคำ ชายชรามองที่หลินฮวง ขณะที่พยักหน้าและเดินไปรอบๆกองซากมอนสเตอร์ จากนั้นเขาก็กล่าวกับหลินฮวงว่า มีทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวเป็นระดับทองแดงขั้นที่สาม และ สองร้อยสามสิบสี่ ตัวเป็นระดับทองแดงขั้นที่สอง นั่นถูกต้องหรือไม่ ผมไม่ได้นับพวกมันด้วยตัวเอง ดังนั้นผมจึงไม่ทราบว่ามีกี่ตัว หลินฮวงตอบอย่างตะลึงในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาคิดว่ามันแปลกที่ชายชราคนนั้นเดินไปรอบซากมอนสเตอร์ และเขาก็สามารถนับมันได้อย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตาม เขามั่นใจว่ามันมีเพียงมอนสเตอร์ระดับทองแดงขั้นสอง และระดับทองแดงขั้นสาม เพราะเขากำจัดซากของมอนสเตอร์ระดับทองแดงขั้นที่หนึ่งทั้งหมดออกไป เพื่อที่จะได้เก็บซากมอนสเตอร์ที่มีมูลค่ามากกว่าได้ เฮอร์คิวลิสช่วยเขานับพวกมัน ชายชราสั่งและโบกมือให้ชายหนุ่มอย่างลวกๆ จากนั้นเขาก็เดินกลับเข้าไปในคลังสินค้า เป็นไปไม่ได้ที่นายของผมจะคำนวณผิดพลาด ผมจะนับพวกมันให้คุณอีกครั้ง ชายหนุ่มที่บึกบึนกล่าว จากนั้นก็ยกขาของมอนสเตอร์ขึ้นและโยนมันไปข้างๆ หลินฮวงตกใจ ชายหนุ่มเพิ่งจะยกแรดสามเขาขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ใช่มอนสเตอร์ขนาดยักษ์ แต่ก็มีน้ำหนักไม่น้อยกว่าห้าตัน แต่ชายหนุ่มสามารถยกมันขึ้นด้วยมือข้างเดียว สิ่งที่หลินฮวงตกใจมากกว่าก็คือ ไม่มีสัญญาณพลังชีวิตบนร่างของชายหนุ่มเลย เขาเกิดมาแข็งแกร่งหรือมีเหตุผลอื่น หลินฮวงมองเขาอย่างกระวนกระวายในขณะที่เขานับซาก ตัวเลขเป็นดังที่ชายชรากล่าว เจ้านับเสร็จหรือยัง ชายชรากลับมาและยิ้มให้หลินฮวง ขณะที่ยืนอยู่ที่ทางเข้าคลังสินค้า ราคาของซากมอนสเตอร์ระดับทองแดงขั้นที่สองอยู่ที่ สามแสน ถึง ห้าแสน เครดิต ในขณะที่ระดับทองแดงขั้นที่สามจะอยู่ที่ ห้าแสน ถึง แปดแสน เครดิต โดยราคาที่ถูกต้องสำหรับซากเหล่านี้จะเท่ากับ สองร้อยสิบห้าจุดหนึ่งห้า ล้านเครดิต ข้าสามารถให้ได้ถึง สองร้อยสิบห้าจุดสอง ล้านเครดิตสำหรับเจ้า เขากล่าว เฮอร์คิวลิสช่วยโอนเงินให้เขาด้วย จากนั้นชายชราก็ส่งกระดาษโน้ตขนาดเท่าฝ่ามือที่เขียนว่า สองร้อยสิบห้าล้านสองแสนบนกระดาษ หลินฮวงประหลาดใจ แต่เขาก็หยิบกระดาษโน้ตนั่น ไปเถอะ เราต้องไปที่แผนกการเงินใกล้ๆกับห้องโถง เฮอร์คิวลิสกล่าวและนำหลินฮวงออกจากคลังสินค้า และเข้าไปในห้องโถง ขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่ หลินฮวงก็อดที่จะถามไม่ได้ สมาคมนักล่าทำอะไรกับซากมอนสเตอร์มากมายเหล่านั้นหรอ เฮอร์คิวลิสอธิบายว่า ส่วนใหญ่จะกลายเป็นอาหารในตลาด ในขณะที่ชิ้นส่วนหายากจะถูกส่งไปเพื่อวิจัย สมาคมนักล่าร่วมมือกับบ้านแห่งอาหาร และองค์กรอื่นๆ นั่นทำให้มีการสั่งซื้อซากมอนสเตอร์มากมาย เขากล่าวต่อ อ่า พวกเขาร่วมมือกับบ้านแห่งอาหาร ในที่สุดหลินฮวงก็เข้าใจว่าทำไมสมาคมนักล่าจึงต้องการซากมอนสเตอร์มากมาย บ้านแห่งอาหารเป็นองค์กรที่มีนักล่าอาหารหลายรายเข้าร่วมองค์กร องค์กรจะคัดเลือกเฉพาะผู้ที่ต้องการเป็นนักล่าอาหารเท่านั้น ดังนั้นมันจึงจำเป็นต้องร่วมมือกับองค์กรอื่นเพื่อหาแหล่งทรัพยากรต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของส่วนผสมของอาหารพวกเขาไม่ได้ซื้อส่วนผสมมาจากตลาด การคัดส่วนผสมอาหารทำโดยสมาคมนักล่าและสวรรค์ของนักผจญภัย ซึ่งช่วยเหลือบ้านแห่งอาหารเป็นเวลานาน เฮอร์คิวลิสนำหลินฮวงไปที่ออฟฟิศการเงิน จากนั้นหลินฮวงก็ส่งกระดาษโน้ตที่ได้ให้ผู้หญิงวัยกลางคนที่อยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์ ผู้หญิงมองไปที่โน้ตและมองไปที่เฮอร์คิวลิสและหลินฮวง สองร้อยสิบห้าล้านสองแสนใช่ไหมคะ เธอยืนยัน ถูกต้อง หลินฮวงพยักหน้า หน้าต่างสีขาวก็ปรากฏตรงหน้าเขา โปรด โปรดสแกนที่มุมขวาล่าง การโอนจะใช้เวลาประมาณสามนาที หญิงวัยกลางคนกล่าว หลินฮวงสแกนบาร์โค้ดที่มุมขวาล่างด้วยแหวนหัวใจจักรพรรดิทันที ขณะที่เขาเอามือของเขาออก เขาก็ได้รับการแจ้งเตือนการโอนเงิน มันเป็นข้อความจากสำนักเครดิต ถึงคุณหลินฮวง คุณได้รับโอนเครดิตจำนวน สองร้อยสิบห้าจุดสอง ล้านคะแนนเครดิตแล้ว เมื่อมองไปที่ตัวเลข หลินฮวงก็รู้สึกราวกับบินได้ ใครสนใจชนิดของสกุลเงินนี้กันล่ะ ในที่สุดฉันก็มีเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านในบัญชีของฉัน